อู้ผมปลดล็อกได้แล้วท่านผู้ชมโอ้โหคันสุดท้ายโคตรเท่ สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป Happy Halloween 2023 กับหารถคันที่ 5 ของเรา ก็คือระดับ Insane นะท่านผู้ชมโอ้โหระดับแบบบ้าคลั่งดุเด็ดเผ็ดมันกันทีเดียวถ้าใครอยากทำ quest ไหนก็ คลิก quest นั้นก่อนนะท่านผู้ชมนะก็ผมจะทำระดับ Insane รถคันที่ 5 กดไป มันจะให้หากี่ชิ้นวะโอเคเรามาเริ่มหากันเลย35 ชิ้นโอ้นะฮะพระเจ้าไม่กอด ทำไมมันเยอะจังวะเฮ้ยแล้วใครไปจุดอะไรวะนั่น อยู่ในร้านดินเนอร์นะท่านผู้ชมก็คือ มันจะอยู่ตรงไหนวะผมก็ขอเปิดประเด็นที่สนามบินก่อนได้ปะก็คือก็ เข้ามาในเครื่องบินมันเอาไว้ในนี้หรือเปล่า แน่ซ่อนไว้ไหนบอกฉันมาซะโดยดีแต่ในสนามบินนะท่านผู้ชมมันจะมี เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟในเครื่องบินก่อนมันจะมีห้องลับเว้ยก็คือผมไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ห้องลับตรงนี้หรือเปล่า มันจะมีห้องน้ำไว้เดี๋ยวนะแป๊บนึงนี่เข้ามาในนี้หรือเปล่า นี่มันจะมีห้องลับหลังส้วมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีชิ้นส่วนอะไรหรือเปล่า เอามีเฉยผมได้1ชิ้นเห็นไหมมันขึ้น1นี่นะห้องลับหลังส้วมไว้ ไม่มีนะท่านผู้ชมวิ่งหาในสนามบินแล้วก็ออกมานอกก็ได้ มาลองหาดูมันจะมีหรือเปล่า หายไปทีละจุดนะท่านผู้ชมนะก็น่าจะยากสุดแล้ว35ชิ้น สิ่งที่เราต้องพกถ้าเราหาตอนมืดๆนะก็คือไฟฉายแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่พกก็บันไดนะท่านผู้ชมบางอันมันกระโดดขึ้นไม่ได้แถวนี้มีปะวะ ท่านผู้ชมเหมือนจะเจอว่าใต้ท้องเครื่องบินว่ะ ตรงใกล้ๆล้อเลยโอเคเจอละ ได้2ชิ้นแล้ว มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาหาบนซุ้มประตูด้านนี้นะท่านผู้ชมโซนนี้ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านี่ไงท่านผู้ชมใช่ป่ะมันจะนี่ไงนี่ไงโอ้โหแกมาซ่อนอยู่นี่เลยโอ้ my god หายากเหลือเกินเดี๋ยวผมจะพาไปดูบนซุ้มประตูอีกด้านหนึ่งนะผู้ชมเมื่อกี้ผมพาไปด้านนั้น มาลองขึ้นไปดูกันเอ้ยไม่ต้องถือไฟฉายแล้วก็ได้มันเช้าแล้วนี่หว่าใช่ป่ะก็ นี่ไงมีเฉย <laughs> โอ้โหบนซุ้มประตู เสียแล้ว เราลองวับไปหาที่ต่างๆมีประวัติด้านเนี่ย ไปแบ็คฮอกเรา มันแห่แกมาซ่อนไว้นี่แน่เจอเฉย5ละ หรือเปล่านี่ไง5จริงๆด้วยไม่ได้โกหกไปหาไหนวะท่านผู้ชมอีกตั้งเยอะ เยอะจริงไม่ติงนางมันน่าจะไปซ่อนแถวห้องลับหรือเปล่าเพราะว่าอันสุดท้ายมันน่าจะโหดสุดน่าจะหายากสุดประมาณนั้นเดี๋ยวผมเอาบันไดดีกว่า เข้าห้องลับตรงนี้นะท่านผู้ชมสถานีตำรวจนี่นะเข้าช่องตรงนี้นะ กระโดดเข้าไปแล้วก็เบียดซ้ายมันจะทะลุอีกห้องหนึ่ง ไฟฉายส่องดิ ส่องเข้าไปก็จะเจอกับลิ้นชักนะ ผมจะพาไปหาในแผงโซลาร์เซลล์ไว้กดมาตรงนี้หลังตู้ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวลงจากสเก็ตบอร์ดก่อนนี่หลังตู้มันจะมีการ์ดสีฟ้าๆไปสีน้ำเงินเราต้องหยิบให้ได้ นี่เยื้องๆประมาณนี้แล้วเอาเมาส์ชี้มานะ แล้วก็กดไป นี่เราก็จะได้บัตรสีฟ้ามาแบบเนี้ยเดี๋ยวจะลองพาไปหาในแผงโซลาร์เซลล์ดูเว้ยแผงโซลาร์เซลล์มันอยู่ตรงไหนนี่ไง ให้วาร์ปมาตรง ทะเลก็ได้มีหรือเปล่าวะลองมาสำรวจดูถ้าเราไม่มีการ์ดนี่เราจะเข้าตรงห้องแผงควบคุมโซลาร์เซลล์ไม่ได้นะท่านผู้ชมก็คือ มันจะเข้าไม่ได้แหละ <laughs> ประมาณนั้นนี่ผมจะพามาลองหาดูเราต้องถือบัตรนี้ด้วยนะเห็นไหมถ้าเราไม่ถือบัตรเห็นไหมมันจะเข้าไม่ได้ถ้าเราถือบัตรนี่ประตูเปิด เฮ้ยมีโอเค ผมจะพยายามพาหาในที่ลับนะท่านผู้ชมนะก็คือประมาณนั้นแหละ ไอ้ลองแวะมาสนามบินซะหน่อยดีคิดถึงใช่ไหมไม่น่ามีตัว <laughs> สวัสดีชาวเมืองไปเยี่ยมตรงไหนดีท่านผู้ชมก็คือ เดี๋ยวผมจำได้มันจะมีห้องลับใต้น้ำพุมันจะอยู่นี่ปะวะ ไม่แน่ใจ แล้วก็ลองมาดูกันก่อนนะมาตรงบันไดตรงนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็คลิกตรงตึกหนึ่งที เราก็จะอ้าวเดี๋ยวนะมันต้องวางอย่างอื่นก่อน คลิกตึกหนึ่งทีแล้วก็ เข้ามาตรงนี้มันจะทะลุเข้ามาทะลุเรื่อยๆแล้วก็เข้าทะลุน้ำตกตรงนี้ เข้าไงวะน้ำตกเราต้องเข้าไปใต้น้ำตก เข้าไปนี่ไงเจอแล้ว อู้หูตอนออกก็ออกทางเดิมประมาณนั้นทางไหนวะทางนี้นี่ไงแล้วกดปุ่มเขียวก็ออกแบบชิวๆสบายๆโอ้ my god ทำไมมันยากเหลือเกินนะผู้ชมผม ก็อยากได้นะคันสุดท้ายมันน่าจะเทนะดูโอ้โหไปนั่งชิงช้าเฉยโอ้โหแถวนี้มีปะวะท่านผู้ชมอันนี้มันใช่ไหมเนี่ยมันเป็นติ่งๆของมันเนี่ยลองเก็บดิมันจะเป็นขึ้นเลข8ถ้าขึ้นเลข8แสดงว่าอันนี้ใช่นั่นไงใช่เฉย <laughs> โอเคโอเค8แล้วนะ เป็นทะเลดิ8แล้วท่านผู้ชม8แล้วที่9อยู่ไหนวะในถ้ำขวามือนี่ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไงท่านผู้ชมเหมือนผมจะเจออยู่ในบ่อน้ำพุร้อน ที่9 9แล้วโอ้โหทำไมมันเยอะห้องลับเรือยอชต์นะน่าจะไม่มีแต่มันมีห้องลับที่หนึ่งเว้ยท่านผู้ชมก็คือ ตรงนี้นะ นี่ ท่านผู้ชมมาถึงกระโดดลงตรงนี้เลยนะ แล้วก็มันจะมีเห็นไหมเอามีเฉย <laughs> เวลาขึ้นก็ขึ้นทางเดิมพวกแกก็ขึ้นทางเดิม ถ้าขึ้นไม่ได้ก็วาร์ปมาที่เดิม นี่ท่านผู้ชมลงตรง เรือนะด้านขวามือประมาณนั้นแหละ นี่เหยียบลงมานี่เลยนี่เห็นไหมมันจะทะลุประมาณนั้นก็ลงไปเรื่อยๆมันก็จะเห็น มันจะอยู่บริเวณท้ายเรือมีเปล่าโรงแรมพยายามหาในห้องลับนะท่านผู้ชมก็คือ บันไดวางนี่สูงขนาดนี้น่าจะได้ เอาถุงนอนใส่ มันไม่หันหน้าเข้าวะ นี่มันก็ให้เรานอนได้แต่มันไม่หันหน้าเข้า นี่ไงที่นอนมันหันหัวเข้าไปแล้วเราลองนอนดูแล้วก็ออกจากที่นอน นี่มีจริงๆนะผู้ชมโอ้โหมันเอาไว้แบบนี้เลย ต่อมาไปไหนดีวะตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วในเกม My God Oh my God แถวนี้มีหรือเปล่านี่ท่านผู้ชมลองเอาที่นอนมาสอดใส่นี้ดูเพราะว่าตรงนี้มันมีที่ลับอยู่หรือเปล่า นอนลงไปมีปะ ออกไม่ได้ปะวางประมาณนี้ได้ปะ แน่มันผมจะเห็นได้ไงใช่ปะเราจะออกไปเอาได้ปะนี่ไง โอ้โหผู้พัฒนาเขาเอาไว้ที่ลับแบบนี้เลยเหรอ12ไอ้สวัสดีแกก็หาเหมือนกันเหรอเนี่ยมีปะวะแถวโรงหนังนะผู้ชมมันจะมีห้องลับที่มันเป็น ห้องฉายหนังอะ ตรงเข้ามานะท่านผู้ชมเอาถุงนอนมันจะออกได้ยังไงวะ มันจะออกจากตรงนี้ได้ยังไงถ้าเราไม่เอาถุงนอนใส่ใช่ไหม เนี่ยลองเอาถุงนอนใส่ท่านผู้ชมแล้วก็นอนมีปะนี่ไง เอาไว้นี่เลยเหรอ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมเราลองไปหาตรงห้องรับโรงพยาบาลดิแนะนำให้ดูไปใช้ตอนนี้มันค่ำแล้วมันมืดแล้วในห้องลับที่เราสามารถวาร์ปไปทะเลได้ท่านผู้ชมหรือมันมีห้องซอมบี้อีกอันหนึ่งเว้ยเพราะว่า เรายังไม่เคยหาเลยวะ เดี๋ยวผมขอไปดูห้องซอมบี้ก่อนแล้วกันนะผู้ชมเนาะ จัดไปนี่ห้องซอมบี้เข้ามาตรงนี้นะเข้าได้ทางเดียว มาดูตรงนี้มันจะมีหรือเปล่า ห้องซอมบี้ไม่มีเหรอแต่มีซอมบี้อยู่กี่ห้องวะ นี่ไง มีโอ้โหมี โอเค14แล้วต่อไปก็ไปหาห้องอันนี้ท่านผู้ชมก็คือ ห้องที่ผมบอกห้องที่มันวับไปทะเลได้เว้ย เป็นอะไรที่น่าสนใจกันเลยทีเดียว ห้องเอ็กซเรย์นี่นะ แล้วก็กระโดดข้ามหัวกะโหลกมา กระโดดเข้ามาแล้วก็ห้ามถืออะไรก็ เห็นโต๊ะนี้ไหมก็ซูมลงมาโต๊ะนี้ก็กดไปปุ่มสีน้ำเงิน นี่นะปุ่มสีน้ำเงินเห็นปะนี่ใต้โต๊ะนี่กดไปปั๊บ ลองมาหาในห้องนี้ดูที่มีปะมันจะมีอยู่3ห้องนะ4ห้องดิ มีปะ ลองว่ายไปห้องนั้นนี่ไงนี่ไงเจอละ เก็บไป15แล้วก็วาร์ปไปไหนก็ได้ เอาวาร์ปไม่ได้เหรอ ถ้าเราอยากวาร์ปเราต้องไปหาห้องที่มีปุ่มสีฟ้านะผู้ชมห้องไหนก็ได้ หาเอานะนี่ห้องริมสุดหรือเปล่านี่ไงปุ่มสีฟ้าสีน้ำเงินเราก็จะออกจากตรงนี้ได้โอเคโหละไม้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะก็คือมันเยอะจัดโอ้ my god ในร้านสมุดเรามีป่าวะตอนนี้ได้15ชิ้นแล้วลองมาดูตรงนี้ดิ มีป่ะ ตัวนั้นซ่อนไว้แถวนี้ไง เอานี่ไงท่านผู้ชมผมเก็บได้น่าจะอยู่ประมาณนี้นะเนี่ยผมมาชนตรงนี้ได้เฉย ชิ้นที่17มันมีห้องลับตรงนี้ด้วยนะไม่แน่ใจว่ามันจะเอามาซ่อนไว้นี่หรือเปล่า นี่ท่านผู้ชมตรงนี้ ข้างขนส่งแล้วเราก็ตรงมาเรื่อยๆลงมา แล้วก็กดปุ่มนี้หนึ่งทีหลอดไฟแล้วมันจะมีประตูเปิดมีปะวะ ไม่น่าเอาไว้ลึกขนาดนี้หรือเปล่า เดี๋ยวกดออกกดปุ่มเขียว ขึ้นไป เอาถุงนอนสอดเข้าตรงนี้มันจะมีอะไรปะวะทะลุออกไป เพราะว่าผมว่ามันมีห้องลับตรงนี้อยู่ จะแบบ ออกนอกแมปไปแล้วอะไรประมาณนั้นมีหรือเปล่านี่ไงโอ้โห เจ้ามันเอาซ่อนไม่นี่เลย17มีอีกปะ มาลองเดินดูดิ โอ้โหท่านผู้ชมอยู่นี่ก็มีนี่ไง18โอ้ เดี๋ยวผมจะไปเอาไงเนี่ย ปั๊บนี่ไงโอ้โหซ่อนไว้นี่เลยเหรอ ลองมาดูธนาคารเลยท่านผู้ชมเอาบัตรเขียวก่อน แล้วก็มาระเบิดทันเราจะได้ใช้ระเบิดอีกแล้วเหรอเนี่ยกดไประเบิด บูม นี่ท่านผู้ชมมันจะมีตรงนี้ นี่มีเฉยโดคอขึ้นมา เดี๋ยวท่านผู้ชมเอาบันไดวางสัญญาณเตือนจะเตือนไปไหนวะเนี่ยกระโดดขึ้นไปได้ปะ ไม่ได้เราต้องเอาถุงนอน เราจะนอนได้ปะ ถามจริงเราจะนอนได้เปล่าเราต้องเอาถุงนอนใส่ประมาณไหนวะ ใส่ประมาณนี้นอนได้ปะ แล้วก็ลุกโอ้โหมาเอา19ละ แวะมาโรงแรมสักหน่อยดีท่านผู้ชมก็คือเอาถุงนอนสอดเข้าไป ท่านผู้ชมผมสปอนห้องแล้วกัน แล้วก็นั่งโซฟาก่อนนะ กดนั่งไปแบบนี้ก่อนแล้วก็กดลบห้องออก นี่มันเราก็จะอยู่ในนี้มีปะนี่ไงมีท่านผู้ชม โอ้โหอยู่ในห้องโรงแรม ใกล้แล้วท่านผู้ชมใกล้จะครบแล้ว หรือเปล่าโซนด้านนี้ผมยังไม่เคยมาดูเลยเว้ยโอ้ my god มันจะครบแล้วหรือ ตรงมาเรื่อยๆท่านผู้ชมมีป่ะบนเนี้ย นี่ไงท่านผู้ชมผมเจอละโอ้โหอยู่ตรงนี้นะนี่ ทางไป auto shop ของเราอ้าว โดดไม่ถึงอ่ะ เฮ้ยนี่ไงถึงละโอ้โหนี่ไงผมโดดมาได้ละ โดดขึ้นไปเอา21 ก็ท่านผู้ชมลองไปจุดบ้านใหม่ดิท่านผู้ชมจุดที่30เท่าไหร่วะที่มันอัปเดตมายังไม่นานแต่ผมออกมาจากจุดแป๊บหนึ่งนะถือไปใช้ด้วยโอ้โหมืดจัดมาด้านนอก นี่ไงท่านผู้ชมผมเจอในช่องภูเขาโอ้โห ยอมใจท่านผู้ชม22ละ มีหรือเปล่าซ่อนไว้ไหนเอ่ยผมจะไปหาในช่องหินต่างๆดูนะท่านผู้ชม ไม่น่ามีนะแถวนี้หรือเปล่า ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีช่องเล็กๆมีไหมวะ นี่นะท่านผู้ชมมีหรือเปล่าไม่รู้เอานี่ไงผมเจอแล้วโอ้โห มีช่องเล็กๆขึ้นมาแบบตรงข้ามกับทะเลนี้มันจะเป็นโขดหินตรงนี้นะเห็นไหมถ้ามองขึ้นมาโขดหินก้อนเดียว ผมลองไปดูบ้านจุดที่31ดิ จุดที่31มันมีช่องอะไรให้เข้าอีกป่าวะ ช่องนี้เข้าได้ปะ ช่องหินอะไรมีปะ นี่ไงตรงนี้มีปะ โอ้โหมีเฉย เก็บไปโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ ทางเข้านี่เลยนะจุดที่31หรือเปล่าประมาณนั้นท่านผู้ชมผมยังไม่เคยพาไปดูบ้านหลังนี้เลยวะ มันจะมีบ้านเก่าหลังหนึ่งอยู่เนี่ยมีปะวะ <laughs> เราต้องเสี่ยงไปดูใช่ไหมผมก็ไปดูหลายที่นะบางที่ก็ไม่มีเว้ยก็24ลองเดินดูท่านผู้ชมมันเผื่อมันมีนี่ไงได้แล้วหรือเปล่าท่านผู้ชมมันผมจะเหยียบตรงนี้หรือเปล่ามันขึ้นไป25ที่จริงอะผมมี24ใช่ไหมแล้วเราลองเหยียบดูนะท่านผู้ชมภายในบ้านหลังนี้โอเค ไปดูไหนดีวะมาดูบ้านไร่แถวนี้ดิมีเปล่าไอ้มีหุ่นไล่กาว่ะ เอาหุ่นไล่กามีเปล่าวะอันแน่ใช่เลยนี่อันเนี้ย มีซ่อนไว้นี่โอเค26ละโอ้โห เดี๋ยวท่านผู้ชมมาบ้านโซนนี้โซนที่ประมาณ18 19นะสถานีดับเพลิงมีอีกเปล่าเอ้าผมเก็บไปแล้วคืออะไรวะ ยังไม่เก็บนี่ไงนี่ไง อ๋อผมจำได้ผมได้26แล้วอันนี้ชิ้นที่27นี่นะท่านผู้ชมอยู่ในช่องนี้ ผมว่าผมเก็บไปละที่แรกมันมี26ผมนึกได้ท่านผู้ชมมันจะมีห้องลับอยู่ร้านอะไรวะอยู่ตรงสตูดิโออะที่มันเป็นร้านอาหารอะไรนะ ร้านเบอร์เกอร์ร้านเฟรนช์ฟรายฟาสต์ฟู้ดอะไรก็ว่ากันไปมันจะอยู่ตรงที่สตูดิโอมันจะมีห้องลับใช่ไหมวะเดี๋ยวนะลองมาดูนี่ไง ขึ้นมานี่ร้านแฮปปี้เบอร์เกอร์ มันจะมีห้องลับอยู่ ไม่รู้ว่ามันจะ มีหรือเปล่า เดี๋ยวฉันจะวางที่นอนดีๆ นี่ไงวางที่นอนให้หันหัวเข้าไปข้างใน มีปะวะนี่ไงอ้าวเอาไม่ถึงขาสั้นเกินไปฉันต้องใช้บันได เวางบันไดแล้วก็เก็บ28โอ้28แล้วว่าไปที่จุดที่30ไม่ใช่ดิ31มีป่ะท่านเนี่ย หาโคตรนานมันจะมีช่องเล็กๆนะผู้ชมเราสามารถเข้าไปได้หรือเปล่านี่ในช่องภูเขาสักอย่างนี่แหละ มันผมจะเคยพาไปเข้าไปห้องลับดีแล้วนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ามันอยู่ในซอกเขานี่แหละ นี่ท่านผู้ชมช่องภูเขาตรงนี้เห็นไหม โซนเห็นไหม โซนฟาร์ม ที่มีโกดังแดงๆแล้วก็เข้ามาในช่องเขาตรงนี้ จะมีช่องให้เข้านะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่า โอ้โหมันจะไปอยู่ลึกขนาดนี้เลยเหรอ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะท่านผู้ชมก็ลองวิ่งดูเรื่อยๆ โคตรไกล ไม่รู้ว่ามันสุดตรงไหนนะ โอ้โหมันเอามาซ่อนไว้นี่ โอ้ เกินไปแล้วมันจะหายากเกินไปแล้ว ก็วาร์ปหนีไปไหนก็ได้ หาไหนต่อดีวะท่านผู้ชม วาร์ปมาจุดที่29เนี่ยมันจะมีหรือเปล่ามันมีช่องภูเขาช่องไหนอีกวะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ว่าอันนี้เราก็อยู่โซนที่29เหมือนเดิมนะ หาดูดิมันจะเจอเปล่า ช่องแคบอะไรต่างๆมันหมดหรือยัง โอ้โหท่านผู้ชมอยู่นี่ว่ะ เดี๋ยวละ30อีก5อันเว้ยไกลแล้วเว้ยแต่ผมยังไม่จบกับจุด29ว่ะ ผมว่ามันต้องมีที่ลับอีกแน่เลยในจุดนี้โอ้พระเจ้า โอเคนี่ไงนี่ไง <laughs> เจอเฉย ผมเห็นช่องเล็กๆผมก็เดินมั่วๆมันช่องนี้มีปะวะ กระโดดขึ้นไป มีอะไรให้ปะ แล้วก็โดดขึ้นไปตรงนี้ ไม่ได้วะต้องใช้บันได กระโดดขึ้นไป แล้วก็อะไรเนี่ย โอ้โหมันซ่อนอยู่นี่ ลองย่อตัวละครเราที่ท่านผู้ชมให้เหลือตัวเล็กๆแล้วน่าจะเดินไปได้ หรือเปล่านี่ไงเดินไปดิโอ้โห32นี่นะท่านผู้ชมส่วนใครไม่รู้ก็แบบเดินออกมาจากจุด29แล้วก็เลี้ยว นี่ไงเดินออกมาจากจุด29แล้วก็เลี้ยวขึ้นมา เอาใหม่เดินจากจุด29แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วขึ้นมาตามเนินเรื่อยๆแบบนี้กระโดดขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปเนินอีกด้านหนึ่ง ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มาเจอเดินเนินอีก แล้วก็จะเจอกับตรงเขียวๆตรงนี้แล้วก็เอาใช้บันไดขึ้นมา แล้วก็ประมาณนั้นก็จะเจอโอ้โห ครบแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชม อันแน่ซ่อนแถวนี้เปล่า โอ้ไม่นะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ท่านผู้ชมผมมาเจออยู่นี่วะ อันนี้ใช่ไหม นี่นายอยู่โซนตรงนี้เลยโอเค สังเกต33อีก2อันท่านผู้ชมใจจะขาดละ ว่าเป็นจุดที่31 เอามาไว้ไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ บนเนินไม่มีวะท่านผู้ชม อยู่โซน31แล้วก็ลงมาเลยนะย้ำอีกรอบโซน31โอเคไม่แน่ใจวะ โหท่านผู้ชมอันนี้เหรอใช่ป่ะ เฮ้ย34แล้วอีกอันเดียวโอ้ผมแทบจะพลิกแผ่นดินหาแล้วท่านผู้ชมก็คือตอนนี้ผมอยู่ที่แผงโซลาร์เซลล์นะโอ้โห ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าแถวนี้จะครบแล้ว เผื่อมันเอามาซ่อนในทุ่งหญ้ามันนั้นที่แล้วไงท่านผู้ชมก็ใช้เวลาหาโคตรนานนะอันนี้ ไม่รู้จะครบหรือเปล่านะก็พยายามจะให้มันครบอีกอันเดียว มีเปล่าวะ ในหญ้านี่ไงผมเจอละอยู่ตรงแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะท่านผู้ชมเห็นปะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้โอ้โหนี่ไงเจอแล้วเก็บไป อู้ผมปลดล็อกได้แล้วท่านผู้ชมโอ้โหคันสุดท้ายโคตรเท่ มาท่านผู้ชมเรามาดูรถกันอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไงโอ้โหระดับ insane ของเรา โอ้ว้าวรถมันช่างมืดเหลือเกินมีอาวุธด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอเช้ากัน มันรถแบทแมนเลยวะวิ่งเร็วเลยนะท่านผู้ชมแบบไม่มี game pass ก็วิ่งเร็วระดับหนึ่งแล้วก็ยิงปืนเราสามารถคลิกตรง นี้ได้ประมาณนั้นอู้ไม่โคตรเท่เลย มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับรถระดับ insane ของเราของฮาโลวีน โอเคนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็ลองอย่าลืมที่จะมาหากันนะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันนั่งได้กี่คนวะน่าจะนั่งได้2คนนะเหมือนรถซูเปอร์คาร์เลยวะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ลองมาหากันได้นะท่านผู้ชมเอ้ยแกชอบรถฉันเหรอ